ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ในช่วงของครัวสุขกายค่ะแม้วันนี้เนี่ยนะคะหน้าตาเปลี่ยนไปต้อนรับปีใหม่แล้วก็มีอะไรใหม่ๆมาฝากนะคะแน่นอนเลยว่าช่วงครัวสุขกายแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมอาหารที่ดีแล้วก็อาหารที่เด็ดแล้วก็ดีต่อสุขภาพเนี่ยมีมาฝากกันอย่างแน่นอนนะคะและสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะต้องขอต้อนรับนะคะอาจารย์สุภวิทย์โฉมโมหรือว่าอาจารย์ปูนะคะซึ่งท่านเป็นวิทยากรประจำสถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
โอ้โหอาจารย์คะแน่นอนเลยว่าเห็นส่วนผสมต่างๆบนครัวของเราแล้วเนี่ยวันนี้อาหารญี่ปุ่นแน่นอนใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับผม
อาหารญี่ปุ่นที่นำมาฝากของเราในวันนี้ชื่อเมนูว่าอะไรคะอาจารย์
แคลิฟอร์เนียมากิครับ
อ๋อแคลิฟอร์เนียมากิ
ครับผมแคลิฟอร์เนียมากิเป็นซูชิที่ ส่วนใหญ่คนรู้จักเป็นที่นิยมที่สุดนะฮะ
โอเค แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะวันนี้ที่เรานำมาสาธิตเนี่ยสามารถทำที่บ้านก็ได้
ครับผมง่ายๆครับ
ค่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของส่วนผสมกันบ้างดีกว่าค่ะอาจารย์มีอะไรบ้างคะ
ครับผม วัตถุดิบหลักๆนะครับของแคลิฟอร์เนียมากิก็ขาดไม่ได้เลยก็คือสาหร่ายนะครับสาหร่ายนี้เป็นโนริสาหร่ายนะครับชนิด
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ปรุงรสนะครับแล้วก็แตงกวาญี่ปุ่นนะครับแตงกวาญี่ปุ่นแต่ถ้าทำทานเองที่บ้านหาซื้อไม่ได้อาจจะใช้เป็นทางร้านก็ได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อได้เหมือนกันเนาะ
ไข่หวานครับ
ไข่หวานต่อไปเป็น
ไข่หวาน ปูอัดครับผมปูอัด ชนิดซาชิมิแล้วก็อิบิโกะครับหรือว่าไข่กุ้งนะครับผม
ทีนี้ตัวสำคัญขาดไม่ได้ข้าวต้องบอกว่าข้าวญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม ข้าวนะครับ ข้าวญี่ปุ่นแท้ๆครับผม
ข้าวญี่ปุ่นเนี่ยคือเขาจะมีความแตกต่างใช่ไหมคะอาจารย์เป็นพันธุ์ข้าว
ครับผม ก็ตัวนี้พันธุ์ข้าวที่ใช้ในการทำซูชินะครับก็จะเป็นพันธุ์ซาซานิชิกิ
ค่ะ
ครับผม
ชื่อพันธุ์ก็จำยากนะคะคุณผู้ชม
ก็ วิธีการหุงนะครับก็ใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าที่บ้านนะครับปกติครับผมหุงเสร็จมาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ที่ขาดไม่ได้เลยหุงสุกแล้วน้ำส้มตัวนี้ครับ
ค่ะ อ๋อใส่น้ำส้มด้วย
น้ำส้มซูชินะครับน้ำส้มตัวนี้ก็คือมันจะมีรสชาติเปรี้ยวเค็มหวาน
น้ำส้มซูชิ ดีกว่าค่ะ
ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับอุปกรณ์
เริ่มจากขั้นแรกอ๋ออันนี้คือ
ตัวนี้เป็นเสื่อห่อมากิ
เสือห่อมากิ
ครับผมตัวนี้ถ้าเราทำแคลิฟอร์เนียตัวนี้ก็ขาดไม่ได้
ค่ะ โอเคทีนี้ขั้นตอนแรกทำอะไรก่อนคะอาจารย์
ครับผม วัตถุดิบตัวแรกนะครับสาหร่ายนะครับสาหร่าย
ค่ะ อืม
สังเกตว่าจะมี2ด้านนะครับมีด้านหยาบนะครับกับด้านเรียบนะครับเราจะใช้ด้านหยาบขึ้นด้านบนนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ความหยาบของสาหร่ายเนี่ยมันจะช่วยยึดเกาะกับข้าวได้ดียิ่งขึ้น
อ๋อ
ครับ
I can talk to. I want you just the way you are. I need to know that you will always be the same old someone that I knew.
บีบพอประมาณนะครับกดพอประมาณนะฮะถ้าแรงมากนี่
ค่ะ คนเดี๋ยวมือหนัก ข้างใน
ข้างในนี่เละหมดเลยนะ ครับ
Will it
อ๋อ
ครับผม
take till you believe in me the way that I believe in you?
I said I love you, and that's forever. And this I promise from the heart. Ooh, I could not love you any better. I love you just the way you are.
นี่ present เหมือนเป็นผลงานตัวเองอย่างเงี้ยเลยค่ะอาจารย์ภูมิใจมาก
ครับ
<laughs> ขั้นต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะแน่นอนเลยว่าต้องเป็นหน้าที่พิธีกรค่ะเป็นหน้าที่อันใหญ่หลวงมากค่ะนั่นก็คือการชิมค่ะอาจารย์
อ๋อเชิญ
คุณผู้ชมคะ เต็มปากเต็มคำมากๆและที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมข้าวแบบว่านุ่มมากค่ะอาจารย์สุดยอดมากๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าน่าสนใจมากอร่อยมากแล้วก็สามารถทำเองที่บ้านได้ด้วยแล้วนะคะนอกจากนี้แน่นอนเลยว่าที่อาจารย์มาให้มาบอกเราในวันนี้มาพูดคุยในวันนี้เนี่ยสูตรยังไม่หมดถ้าสนใจจริงๆเนี่ยต้องตามไปเรียนนะคะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยสอนอยู่ที่สถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวยนะคะและหลักสูตรของอาจารย์นะคะก็ชื่อว่าหลักสูตรซูชิสารพัดหน้าอร่อยขั้นเทพค่ะ
ครับผม ครับ
โห confirm เลยนะคะว่าขั้นเทพจริงๆนะคะคุณผู้ชมเพราะว่านอกจากหน้านี้หน้าเดียวแล้วเนี่ยนะคะยังมีอีกหลายหน้าให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะถ้าสนใจก็ไปเรียนกันได้เลยเนาะสอบถามข้อมูลนะคะได้ที่เบอร์
ครับผม
027049066 นะคะถึง 7 ต่อ 101 ถึง 114 ค่ะคุณผู้ชมคะหรือว่าจะอีกหนึ่งช่องทางก็ได้นะคะทาง Facebook ก็คือ www.facebook.com/smesociety นั่นเองนะคะวันนี้เนี่ยนะคะต้องขอขอบคุณค่ะอาจารย์สุภวิทย์โชโมนะคะหรือว่าอาจารย์ปูมากเลยที่มาแนะนำเมนูดีๆแบบนี้ให้กับเราค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ครับผม